โอกาสหน้านะครับ สวัสดีขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
โอเคครับ 4 3 2 ครับสำหรับความพอใจของทีมนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
โชคดีทุกคนครับ
ถ้าบอกว่าพอใจก็
เจอกันใหม่ปีหน้าครับผม
เราตั้งเป้าที่เลขตัวเดียวแต่เราก็ทำไม่ได้ เราก็พอที่จะทราบว่า จุดที่เรา บกพร่องตรงไหน ในตำแหน่งไหนซึ่งเราก็2-3 วันนี้เดี๋ยวก็จะไปที่กรุงเทพเพื่อจะไปดูตัว นักเตะ ซึ่งก็พยายามที่จะหามาทดแทนในตำแหน่งอย่างเช่นผู้รักษาประตู ซึ่งเราสังเกตดูได้เลยว่า แมตช์หลังๆมาเนี้ย เราค่อนข้างที่จะมาเสียตอนท้ายเกม3 นาทีสุดท้ายหรือช่วงต่อเวลาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของสมาธิ ของเด็กเราแล้วก็ ในจังหวะหลายๆอย่างซึ่งก็ ฝ่ายคนทำเกมก็เหนื่อยแต่พอพลาดเราก็พลาดแบบง่ายๆซึ่งทำให้เรา ทำแต้มหล่นหายไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็พยายามที่จะแก้ไขตรงนี้แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือการที่เราเอาเด็กมาในปีนี้เราก็ผิดพลาดตั้งแต่ต้นเลขแรกแล้วเพราะว่าเลขแรกเนี่ยเราทำคะแนนได้น้อยมากแล้วก็ การที่คัดตัวคัดอะไรตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็พอดีพี่ก็ยอมรับว่าตัวเองก็ไม่ได้ลงมาแบบเต็มตัวเหมือนเลขที่2คือก็ปล่อยให้ ทาง คณะของผู้บริหารเขาดูแลกันอาจารย์นพอาจารย์บุญเรืองอะไรคัดกันก็ มันก็เลยมีปัญหาทำให้เลขแรกเนี่ยเราแพ้เยอะเกินไปแล้วก็เราได้อยู่รู้สึกจะ10 กว่าแต้มเอง10 14 15 แต้ม แล้วทำให้มาเลขหลังเนี่ยมันทำให้เหนื่อยในการที่เราจะ สามารถที่จะมา ดึงแต้มขึ้นมาแล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือว่า เท่าที่สังเกตดูเนี่ยแทบจะทุกทีมเขามีการปรับปรุงตัวนักเตะเขาหรือว่ามาตรฐานเขาสูงขึ้นมากันพร้อมๆกันหมด มันทำให้การเล่นของเราเนี่ย ยากขึ้นตรงนี้ว่า คนที่เป็นตัวสำรองกับตัวจริงของเราเนี่ยมันทดแทนกันไม่ค่อยได้มันต่างกันเยอะแล้วก็พอตัวจริงของเราโดนแบนโดนอะไรอย่างนี้เราก็ค่อนข้างลำบากในการที่จะผสมผสานแต่ก็เราก็ได้ทดลองเล่นในนัดพิษณุโลกที่เราเอาเด็กเราลงเล่นหมดก็ทำให้เราก็มองเห็นว่าเด็กคนไหนของเราที่เราจะต้องดึงเข้ามาอยู่ในชุดตัวจริงในเลขหน้าแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ในฤดูกาลนี้เราให้พักแค่2 อาทิตย์ แล้วก็วันที่7ทุกคนต้องกลับเข้ามาหมด แล้วก็เราก็คงจะต้องคัดกันอีกทีหนึ่งว่าจะตัดใครออกยังไงแล้วก็เพิ่มใครเข้ามายังไงแต่ก็คิดว่าเราคงไม่ทำให้ทีมเราเหมือนกับปีที่แล้วคือ มี20 กว่าคน25 คน แล้วก็จะมารอเพิ่มเลข2อันนี้ทำให้เราเนี่ย พอไปปลายเลขเนี่ยเราไม่มีตัวเล่นแล้วเราก็ทีมเล็กเกินไปสำหรับที่การที่เราจะก้าวขึ้นไปสู่D1เนี่ยเราจะต้องอย่างน้อยๆเนี่ยเราต้องมีถึง30 34 35 คนขึ้นแล้วก็การเติมก็เติมอีก5คนที่เติมทีหลังเอาคือมันก็ควรจะให้ทีมใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะได้มีตัว rotation มากขึ้นในการที่จะเล่นแล้วก็ เรื่องสนามเนี่ยที่ก็ ส่วนหนึ่งที่เราคุยกันว่าตอนแรกเนี่ยเราขอที่ดินที่ราชพัสดุมาจะสร้างสนาม ในงบประมาณที่ประมาณสักเกือบ800 ล้าน แล้วก็ทางกทก็ได้มา500 กว่าล้าน ท่านผู้ว่าก็จะให้ไปสร้างที่ตรงที่อบจตรงนั้น อันนี้เราก็มองว่า เราก็ถ้าเรามีสนามของสโมสรเราเองเนาะเราก็พยายามช่วยๆกันเดี๋ยวก็พยายามจะหา คนช่วยกันสนับสนุนในจุดนี้แล้วก็ ที่ดินเราก็มีอยู่แล้ว เราไม่ได้ซื้อเราไม่ต้องเสียซื้อตรงนั้นเราเข้าตรงโรงเรียนพงศวัสดิ์นี่แล้วก็ เราก็จะสร้าง ในลักษณะของสัก 8,000 ความจุเนี่ย
สนามขนาดเล็ก
ขนาดคือก็ให้แค่ 8,000 ก็ควรจะพอแล้วเพราะว่าเท่าที่เราดูแล้วคนก็ไม่เคยเกินจากนี้แล้วก็
ครับ
ขอให้มันมีความมีพร้อมในนั้นดีกว่า มีทุกสิ่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรให้มันพร้อม แล้วก็ สนามอีกสนามหนึ่งก็จะทำเป็นสนามสำหรับขนาดเล็กสำหรับ
ฝึกซ้อม
ซ้อมบ้างหรือว่าอาจจะเป็นแข่งบอล 9 คนอะไรบอลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็น
เอาไว้คัดตัวเด็กในจังหวัด
หญ้าเทียม
ครับ
ก็เราก็มองไว้แล้วก็เราก็ทำในเรื่องของการที่จะจัดลีกที่จะให้แข่งแต่ละอำเภอ ตอนนี้เราก็โครงการเราก็ทำแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเราก็ได้เสนอไปที่กฟผแล้วในส่วนนี้เพราะว่าทางกฟผเนี่ยเขามีนโยบายว่า เขาคงไม่ให้เราอ่ะให้สโมสรเนี่ยเขาคงไม่ให้อ่ะเพราะว่าเขามองว่าถ้าเขาให้สโมสรลำปางเขาก็ต้องไปให้
ครับ
จุดที่มีเขื่อนอยู่อย่างเช่น อุตรดิตถ์หรืออะไรเงี้ยอีกอันเนี้ยเขามองเป็นอย่างนี้ แต่เขาไม่มองว่า พวกนั้นได้ผลประโยชน์จากมีเขื่อนมีน้ำแต่เราเนี่ยได้ pollution
ครับ
เขาก็ไม่มองในส่วนนี้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเท่าที่พี่เหนื่อยนะยอมรับตัวเองเหนื่อยมาก
ครับ
เนื่องจากว่า เราค่อนข้างโดดเดี่ยวในการที่จะมี ผู้ที่มีบารมีทั้งหลายที่จะมาช่วยเหลือเรา เราก็กัดฟันของเราสู้ของเรามา แล้วเราก็อยู่กันในลักษณะของครอบครัวเด็กก็ค่อนข้างกันรักกันมีความรัก
ครับ
ในกลุ่มเดียวกันพวกเดียวกันอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ ตัวพริกเองเนี่ย ยังคิดว่ายังมีกำลังใจที่จะทำต่อ แต่ก็บางครั้งก็ท้อนะยอมรับว่า มันไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจไว้หลายๆอย่าง ก็จะพยายามยังไงก็จะพยายามที่ ยังไม่ได้ปีหน้าเราได้ขึ้น ก็ต้องอีกปีหนึ่งเราต้องได้ขึ้นแน่นอน เพราะพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าขอเวลา3 ปี
ครับเป้าปีหน้าจริงๆนี่คือวางเป้าไว้ตรงไหนครับ
คือ วางเป้าไว้อย่างน้อยๆเนี่ยเราน่าจะติด1 ใน 5เราควรจะทำให้ได้ แล้วก็ เราคงจะไม่ทำแต้มหล่นๆหายๆแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้เราก็พอจะรู้แล้ว แล้วก็ทางท่านที่ปรึกษาคือท่านอาจารย์อัสดางกนิกบุตร ท่านก็มาเอง แล้วก็ท่านก็มา วันพรุ่งนี้จะลงไปโค้ชแม็กจะลงไปเอง
ครับ
แล้วก็จะไปพบกับทางทีมที่เรามีการพูดสัญญากันไว้ในการทำ อย่างพวกเบนซ์พวกอะไรพวกนี้ก็มาจากทางอาจารย์ป้อมส่งมาก็พรุ่งนี้เขาก็จะลงไป
ครับ
แล้วก็วันมะรืนก็คงจะไปดูตัวกันกับอาจารย์ท่านอาจารย์อัสดางจะเป็นคนไปคัดให้ ว่า ตำแหน่งที่เราจะต้องการอย่างยิ่งเลยตอนนี้คือผู้รักษาประตู ตำแหน่งถัดมาเนี่ยก็คือกลางเราทุกวันนี้เราเล่นเนี่ยเราเสียเปรียบ มากๆเลย เนื่องจากว่า กลางเราเนี่ยไม่สามารถที่จะปั้นเกมได้ แล้วก็ ช้าเพราะเอเนี่ยยังไม่ฟิตแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์ที่จะเล่นเป็นกลางตัว playmaker ได้เพราะตรงที่เราขาดก็คือตัวเนี้ย
ครับ
ที่เราจะต้องพยายามหามา แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือศูนย์หน้า ซึ่ง ทุกวันนี้เราก็ได้เน็ตเนี่ยเป็นคนที่หาพื้นที่จะเล่นดี แต่ว่าไม่มีตัวช่วยตัวสอดตัวช่วยของเน็ตเนี่ยไม่มีเพราะฉะนั้นมันก็เลยค่อนข้างเหมือนกับ ลอยโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว ตรงนี้คือเราต้องหา
ครับ
คงต้องหา3-4ตำแหน่งแหละ แต่ว่าหลังเนี่ยเราก็คิดว่าเราก็โอเคนะ เพราะว่าตัวที่จะขึ้นมาแทนอย่างเด็กอย่างโอนี่ก็ ลองให้ลองเล่นก็โอเคขึ้นมาละก็ดีขึ้น เราก็มีพอสมควรในเรื่องของตัวเซนเตอร์นี่เราก็มี4คนละ แล้วก็ มีโอเพิ่มมาอีกคนหนึ่ง ตัววิงแบ็กเราก็มี แต่สิ่งที่เราขาดเป็นอย่างยิ่งคือผู้รักษาประตูกับกลางแล้วก็หน้าที่มองดูตรงนี้
มีอะไรไหม โอเคครับ